โค้งสุดท้ายลีกพระรองเดินทางมาจนถึงทีมที่ หก แล้วครับ ถึงคิวของนครศรียูไนเต็ดครับ มีอยู่ สี่สิบเจ็ด คะแนนตามหลังจ่าฝูงอยู่ สาม แต้ม นครศรีเองฟอร์มไม่ดีเลย ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยยึดจ่าฝูงมานาน แต่ณเวลานี้คือไม่ชนะใครมา แปด เกม เกมล่าสุดที่ชนะเนี่ยคือเปิดบ้านชนะระนองช่วงปลายเดือนมกราคมนู่นเลยครับ อีกเกมหนึ่งที่ผมมองว่าน่าเสียดายมากๆ คือเกมที่บุกไปทำได้แค่เสมอกับอุดรธานี เอฟ ซี เกมนั้นตัวผมเองอยู่ในสนามด้วยครับ โดนนำไปก่อนแต่ก็ตีเสมอได้ไว สุดท้ายจบ หนึ่งหนึ่ง ทั้งที่น่าจะชนะเหลือเกินครับ เพราะตอนนั้นเนี่ยอุดรเองก็มีข่าวว่ามีปัญหาในทีมแล้วนะ ผลงานของทีมไม่ดีครับ ก็เลยทำการปลดวานเดอร์เลย์แล้วก็ตั้งโค้ชโย่ง วรวุฒิ ศรีมะฆะกุนซือฟ้าลิขิตมาคุมทีม คุมได้ สาม เกมแล้วผลงานก็ยังไม่ดีขึ้นครับ เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ก็เปิดบ้านเสมอกระบี่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง บุกเสมอแพ้ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง แล้วก็เกมล่าสุดก่อนเบรกทีมชาติ แพ้ระยองคาบ้านเลย หนึ่ง ประตูต่อสาม ถ้าพูดถึงตัวผู้เล่นเองก็เป็นขวัญใจวัยผมทั้งนั้นแหละครับ ประกิต ดีพร้อม จิตปัญญา ทิสุต วีระวุฒิ กาเหย็ม แล้วก็แข้งที่เพิ่งดึงมาในเลกที่สองอย่างเกริกฤทธิ์ ทวีกาญจน์ อันนี้เป็นขวัญใจผมตั้งแต่สมัยถูกยืมตัวไปเล่นในกับทีมบ้านเกิดแม่เลยนะ ศรีราชาซูซูกิ เอฟ ซี ครับ แต่ก็ยังเรียกฟอร์มเก่งมาไม่ได้ ในโค้งสุดท้ายก็อาจจะต้องหวังพึ่งอดิศักดิ์เซนสมเอียดแหละครับ ที่สองเกมล่าสุดก็ยิงอยู่คนเดียวละเกมละลูก เดี๋ยวเราไปดู ห้า เกมที่เหลือกันครับ ของนครศรีไม่ง่ายเลยนะ เกมแรกบุกเยือนคัสตอมครับ แต้มก็ตามนครศรีอยู่แค่แต้มเดียวนั่นแหละ ถ้าหวังจะเลื่อนชั้นก็คิดอย่างอื่นไม่ได้เลยครับ ต้องบุกไปชนะให้ได้เพื่อเรียกความมั่นใจกลับมาก่อน เกมต่อมาก็จะออกไปเยือนเกษตร ซึ่งก็เป็นทีมเก่าของโค้ชโย่งเองเลยครับ รู้เขารู้เราอยู่แล้ว เกมต่อมาเปิดบ้านรับสุพรรณครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เจอกับทีมลุ้นเลื่อนชั้นเหมือนกัน ไม่ใช่งานง่ายเลย เกมรองสุดท้ายออกเยือนอยุธยาครับ แล้วก็เกมสุดท้ายเปิดบ้านรับเชียงใหม่ยูไนเต็ด ทีมที่ลุ้นเลื่อนชั้นเหมือนกัน วานเดอร์เลย์โค้ชเก่าของทีมก็กลับมาเจอทีมเก่าด้วย ถ้าเกมสุดท้ายยังลุ้นเลื่อนชั้นอยู่ทั้งคู่ ผมก็จะพูดเหมือนคลิปเชียงใหม่ยูไนเต็ดแหละ เกมนี้ต้องเป็นเกมที่โคตรมันแน่ๆ ท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องมารอดูกันแหละครับว่านครศรีทีมที่เพิ่งเลื่อนมาจากลีกสาม จะต่อยอดขึ้นลีกสูงสุดเลยในฤดูกาลเดียวหรือไม่ครับ เพราะนครศรีเองก็เป็นหนึ่งทีมนะที่ผมอยากให้ขึ้นครับ โดยการที่มีฐานแฟนบอลที่เหนียวแน่นครับ อย่างเกมที่ผมไปดูเกมเจออุดร แฟนบอลก็ตามไปเชียร์เยอะครับ อีกเกมที่ผมไปดูก็คือเจอกับสมุทรปราการ วันนั้นเนี่ยแฟนบอลเยอะกว่าเจ้าบ้านสมุทรปราการเสียอีก ใครที่ผ่านทางมาแวะมาดูคลิปนี้แล้วชอบคลิปแนวนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็จะนำเสนอเกี่ยวกับข่าวสารวงการฟุตบอลไทยมาฝากกันอยู่เรื่อยๆเลยครับ